สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผม WORGAMER และนี้ท่านผู้ชมอยู่กับเกม Delta Force กับเนื้อเรื่อง blackhawkdown ตอนที่ 5 กันครับ วันนี้เรามากันแบบโซโล่อีกเช่นเคยครับและอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันด้วยครับเพื่อให้กำลังใจกันทำคลิปต่อไปนะครับ Let's go ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฉากที่ฮอตกนะท่านผู้ชมนะ ความยากของผมตอนนี้คือการเล่นโซโล่ครับแล้วก็ต้องประหยัดกระสุน แบบที่สุดนะครับพยายามประหยัด แบบประหยัดอะนะฮะ เพราะว่าเราอยู่ตัวคนเดียวครับเพราะว่าเราเล่นโซโล่เองฮะ เราไม่สามารถขอกระสุนจากเพื่อนได้นะครับ การเล่นโซโล่นี้ก็ต้องแบบ ประหยัดกระสุนแต่เรายิงบนเครื่องบินได้ครับตอนที่เราลงจากเครื่องบิน เราก็จะมีกระสุนมาเพิ่มมาอีกตอนที่เราลงถึงพื้นครับ ก็ตอนนี้เรายิงไปเลย ทำไมมันไม่โดดมาเนี่ย กระสุนน่าจะย้อย ว้าวเรียบร้อยครับ Black Hawk เพื่อนของเรานี้โดนยิงตรงท้ายเครื่องบินครับแน่นอนครับ นี่มัน เสียการควบคุมแบบ 100% ยิงตรงท้ายด้วยครับมันเป็นใบพัดที่ควบคุม ทิศทางด้วยโอ้โหเรียบร้อย Black Hawk down we got the Black Hawk down นี่อ่ะโดนเลย เรียบร้อย โอ้ยมันดูไม่ค่อยดีเลย
On the ground for rescue.
เราต้องจอดครับเพื่อไปช่วยเหลือนะครับ
We want to go in and set up a perimeter until ground support arrives.
ฉากนี้ผมก็จะมีทริคให้ทุกคนได้เล่นกันนะครับเพราะว่าโซโล่ครับมันจะมีจุดหนึ่งที่สามารถได้เปรียบนะครับ ผมมีจุดที่ได้เปรียบในการเล่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงกันก็มาติดตามกันดูครับ <laughs> โซโล่ก็จะยากหน่อยเพราะว่า เราต้องประหยัดกระสุนนะครับแล้วก็ช่วงท้ายเวลาหมดคือเราต้องเล่นเวลาให้ได้ไกลที่สุดนะครับ ยิ่งได้ไกลที่สุดยิ่งดีครับ <laughs> ข้างหน้านี้จะมีศัตรูมีตัวหนึ่งครับ โอ้โหประหยัดกระสุน ยิงไปกี่นัดแล้วเนี่ย
C2, we're at the 6-4 crash site.
แต่ ม็อบมันมีคนยิง วิ่งครับวิ่ง โอเค มาดีตรงนี้ครับจุดนี้เราแอบจุดนี้เลยจุดนี้ อยู่นิ่งๆไปเลยครับอันนี้
Where's the rescue squad?
ขวานี้ศัตรูไม่มาครับมันจะมาช่วงท้ายๆ ช่วงแรกๆมันไม่ค่อยมาครับมันมาแต่ตรงนี้ครับเราอยู่นิ่งๆไปเลยครับ ถ้ามันมาใกล้เราเมื่อไหร่เรากดยิงเลยครับ ทำการยิงเลย และศัตรูปาระเบิดมาก็คงจะระเบิดอยู่ประมาณนี้เราก็แค่เจ็บปวดนิดนึง ดีครับอันนี้
I need to reload!
ดีที่หันมาทัน <laughs> เกือบไม่รอด ดีครับอันนี้ดี ดีที่หันมาทันน่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พยายามยิงนะครับมุมนี้ ยิงไปเลย อันนี้ไม่ตายเหรอ แล้วเมื่อไรศพมันจะหายแล้ว มันช่างเกะกะตาฉันเสียเหลือเกินนะ
Shit, Skinny's coming from all directions!
มา งานแบบยาวไปครับตรงนี้ โอ้โหมันจะยังยิงโดนอีกเหรอน้องระเบิดมาแล้วครับอันนี้ อยู่ไกลพอสมควรเราได้เจ็บแค่นิดเดียวครับ ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าระยะการปาระเบิดนี่ค่อนข้างไกลอยู่แต่เราจะบาดเจ็บนิดเดียวครับโดนสะเก็ดระเบิด อยู่นิ่งๆกันไปเลยครับ เล่นเวลาไป <laughs> ฮ่า
I'm reloading!
เดี๋ยวจะเก็บระเบิดไว้ปาตอนท้ายครับท่านชมเพราะว่า ท้ายเวลาประมาณ1 นาทีนี่มันมากันเป็นกลุ่มเลยกันเลยทีเดียว โคตรเยอะ นี่ไงระเบิดมาอีกแล้วเหรอ มอบ เจ็บนิดเดียวครับอันนี้เจ็บนิดเดียว โดนสะเก็ดระเบิดเต็มๆเลย จริงๆเราวิ่งก็ได้ครับ โอ้ยิงหัวไม่โดน ผมจะยิงเฉพาะตัวที่วิ่งมาครับ มาอีกแล้วเหรอโอ้โหอันนี้ใกล้ว่ะ โอ้อันนี้ไม่เป็นไรครับอันนี้ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ ระเบิดมันมารัวๆเลยเว้ย <laughs> ระเบิดมารัวๆเลย โอ้โหตัวนี้ มาตาย เกะกะมาก <laughs> น้อง
Enemy attack! God damn! How many are there?
เมื่อไหร่จะสปอนหายเมื่อจะหายเนี่ยน้อง ยิงแม่งละกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมบาดเจ็บอยู่นะครับ ดูซิว่าผมจะยื้อได้นานขนาดไหน ตอนนี้เวลา จะ3 นาทีแล้วท่านผู้ชม โอ้นี่ผมเจ็บแล้วท่านผู้ชมเราต้องรักษาตัวเองครับ ถ้าโดนอีกรอบน่าจะตุยเลยครับอันนี้ ได้อยู่ครับอันนี้ จะมี sniper อยู่ไกลๆเราอยู่กันแบบนี้เลย ยิงเฉพาะตัวที่เข้ามาหาเราครับ นิ่งๆไว้ มาทำไมน้อง โอเค
Swapping mags!
3 นาที
They're all over me!
แอบก่อนละกันไม่ยิงเว้ยประหยัดกระสุน ประหยัดกระสุนไว้ยิงช่วงท้ายครับอันนี้ โอ้โห
I don't know how much longer we can hold them.
มานัวแน่ฮะงานนี้ ตอนนี้จะ2 นาทีแล้ว ผมว่าผมถอยห่างสักนิดหนึ่ง
They got me pinned down!
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห ยิงอะไรของเกเนี่ยฮะ ผมยิงอะไรของผมนี่ไงยิงแทบจะไม่โดนแต่ได้อยู่ครับดีที่มันถีบไม่โดนถ้าถีบโดนนี่เราร่วงนะครับท่านผู้ชมสวยจัด ถือว่าทำได้ดีครับตอนนี้ ขอแค่นิ่งๆไว้
Damn grenade!
เบิร์ดมาเหรอ
Cover me!
Reloading cover me ไม่มีใคร cover นายแล้วนายอยู่ตัวคนเดียวกับ นักบิน ยังไม่ตายนี่หว่านักบินเรายังไม่ตายครับเนี่ย ผมยิงให้มันเจ็บพอแล้วเนี่ยตัวเนี้ย
Damn! I can't break cover!
Reload ครับ ทุกคน มันจะ1 นาทีแล้ว แต่กระสุนของเรานี่ค่อนข้างเลยเยอะครับ <laughs> น่าจะอยู่ได้ยาวๆป่ะ <laughs> กระสุนจังเหลือเยอะขนาดนี้ ใจ อย่าเด้ออย่าเด้อ ผมกลัวมันถีบผมซะเหลือเกินถีบทีเดียวนี่คือเล่นใหม่หมด ถีบแรงกว่าการโดนยิงอีก <laughs> ใจโอเค แคมป์ต่อไปครับ นอนเลย นอนดู YouTube ไทย YouTube ดูก่อนดูช่อง WORGAMER เลยตอนนี้ว่างจัด
I need to reload!
เอ้ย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 อย่าไอ้น้อง มาดีนมโอ้โหยุยมันเริ่มนัวแล้ว1 นาทีสุดท้าย ผม reload ทันไหม โอ้โห โอ้ยยิงทันอยู่ โอ้โหมันเริ่มนัวแล้ว มันเริ่มนัวกันแล้วทุกคน ยังได้อยู่ครับ ปาระเบิดได้เล่นแล้วกัน <laughs> เพื่อโดน ดุมต้องมีคนโดนบ้างแหละตอนนี้ ไอ้นม มากันเยอะๆน้องชายโอ้ my god ระเบิด โอ้สวยจัดอันนี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ทุกคน ทุกคนครับผมจะรอดหรือเปล่า ถ้ามันไม่วิ่งมาถีบผม ผมคิดว่าผมยังอยู่ดีสวยครับโอ้โหเกือบ <laughs> อันนี้เกือบจริง แต่กระสุนของเรายังเหลือเยอะอยู่ เล่นเวลาไว้ครับ สวยครับต่อไปก็น่าจะเป็นการ Fight Watch Survivor ครับเราสู้แบบเท่าที่ เป็นไปได้เล่นกับเวลาแบบนานที่สุด มาดูซิว่าผมจะเอาตัวรอดได้นานขนาดไหนครับ มาจบอยู่ตรงนั้นกันเยอะใช่ไหมพวกเออ่ะ อุ้ยมันก็เพื่อนโอ้ ชิบหายแล้วทุกคน โอ้อันนี้สโมกรีบทำงานด่วน โอ้โห อย่ายิงโดนนะ ยิงโดนนี่ซวยนะทุกคนนะ ซวยเลยถ้ายิงโดนอ่ะ สวยครับ ยังมีเวลาในการ reload เว้ยสโมกช่วยเว้ย ระเบิดมาอีกแล้วน้อง โอ้โหดีที่ไม่โดน โดนแค่สะเก็ด โอ้โหมันเยอะจังเลยตรงนั้นอ่ะมันไปทำอะไรตรงนั้นวะ มันเยอะมากตอนนี้เราเหลือยาแค่อันเดียว แต่กระสุนของเราเนี่ยเริ่มน้อยแล้ว โอ้โห น้อง ไม่ตายเหรออุ้ยระเบิดอยู่ข้างหน้า กระสุน ของเราเหลือเท่าไหร่แล้วเหลือแค่30นัดกับปืนพก อีกแค่ไม่กี่นัด จะรอดไหมเนี่ยมันเยอะจังเลย เมืองนี้มันมีประชากรคนกี่คนวะเนี่ย บูม headshot ตรงนั้นมันชอบคลุกคลีกันตรงข้างๆเครื่องบินอะยังไงนะ เฮ้ยน้อง โอ้ย น้องทราย น้องทรายพี่ อุ้ยกระสุนของเราเลย26นัด ผมต้องยิง ตัวละเม็ด เดี๋ยวผมจะยิงตอนที่มันมาแล้วกันโอ้ระเบิดยาสวยครับ ไม่เป็นไรครับเนี่ย อันนี้เม็ดเดียวสวย โอ้เยอะมากอันนี้ เราต้องระวังตัวที่วิ่งใกล้เราที่สุดครับ ถ้าโดนถีบมานี่ซวยจัดอ่ะ โอ้ตอนนี้เราเล่นเวลาได้ประมาณ2นาทีแล้วทุกคน ค่อนข้างเยี่ยมมาก กับกระสุน17นัด ไม่นะ เมื่อไหร่กำลังเสริมมันจะมาช่วยเราเนี่ย มันจะมีไหม กำลังเสริมน่ะ ถ้าเป็นไปได้นะผมสามารถเอา ปืนจาก ศัตรูได้แล้วยิงต่อได้เลยนะน่าจะอยู่ได้เป็นชั่วโมง <laughs> แต่นี่เกมมันบังคับไม่สามารถเก็บปืนของศัตรูได้ ทำไมนะ อาจจะเป็นเพราะเนื้อเรื่อง โอ้ชิบหายละ8นัดสุดท้าย8นัดสุดท้าย โอ้โห ยิงตรงลำตัวตรงหน้าท้องต้อง2เม็ดขึ้นไป2เม็ดคือตายครับ โอ้ตัวนี้ตายได้เท่มาก โอ้ my god ผมต้องยิงหัวมันอะ กระสุน4นัดทุกคน <laughs> กับยาหนึ่งอัน และระเบิดหนึ่งอัน ไปครับปาเลย โดนไหมหนอ ไม่โดนปะ อู้อู้อู้ อู้กระสุน3 นัด อู้ สวยครับมีโดนหน้ามัน โอ้กระสุนเม็ดสุดท้าย เอ้ย อู้หมดจิบหายละต่อไปก็ปืนพกสินะ ระเบิดก็หมดสโมกก็หมดโอ้ my god เอาไงดีนะ โอ้ย my god โอ้ยผมโดนยิง โอ้โหมาอีกแล้วยาโอ้โหอันนี้เราเจ็บแล้ว อันนี้เราเจ็บแล้ว ฉันต้องการเวลาในการฮิวตัวเองสวยครับ โอ้ my god สวยครับ หัวละเม็ดพอพยายามยิงหัวละเม็ด โอ้โหอยู่ใกล้ซะเหลือเกิน โอ้ยโดนยิง โดนยิงจากไหน I'm hit นี่นะ ตัวละเม็ด เอ้ย พอละมั้ง อีกมาเยอะเกินไปเปล่า ผมจะไม่มีที่แอบแล้วทุกคนนะ กระสุนเริ่มน้อยไปทุกที โอ้โห มาเยอะซะด้วยเอ้ายิงไม่โดนหัว โอเค เพื่อความปลอดภัยครับทุกคน reload ไว้เลย ฉันจะไม่ยอมตาย ฉันจะไม่ยอมตายอยู่ที่นี่เด็ดขาด สู้ตาย ผมขอสู้ตายครับทุกคน กระสุนมันเริ่มน้อยแล้ว ศัตรูก็มากันแบบไม่หยุดเลยเนาะฮะโอ้โหเอ้ยยะโอ้โห ผมอยากเก็บปืนกระบอกนี้เหลือเกิน เมื่อกี้เหมือนปืน G3 มาก ผมยังจะเก็บปืนนี้ไว้ยิงต่อเหลือเกิน โอ้โห พอละมั้ง มันเมื่อไรจะจบเนี่ย เมื่อไรจะมีหน่วยมาช่วยเหลือ ไม่นะ โอ้ยน้องชาย ปล่อยฉันไปเถอะฉันตัวคนเดียวกับนักบินนักบินตายยังนักบินยังไม่ตายอีกเอ้า ยังหายใจอยู่ โอ้โหมากันทำไมเยอะแยะ กระสุนจะหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ไม่มียาแล้วครับ นักบินมีปืนไหม ขอกระสุนหน่อยขอกระสุนกับนักบินได้ป่าวะ มันตายอย่างวะนะโอ้มันยังไม่ตายครับนักบิน นักบินถึกกว่าผมอีก <laughs> อยู่เฉยๆ โอ้ my god โอ้ระเบิดมาแล้วครับตอนนี้ ดำโดนทีมตัวเองซะ <laughs> โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะอยู่รอดได้ขนาดไหน ตราบใดที่กระสุนยังอยู่ผมก็จะสู้ตาย โอ้โห มาทำไมวะเนี่ย น้อง ผมว่าถ้าชีวิตจริงนะถ้ายิงแบบนี้ต่อไปผมว่าศพตรงนี้น่าจะเป็นกองอ่ะจนเป็นปิดประตูไว้แล้วเราก็รอดอยู่ข้างใน <laughs> ให้ตายเถอะ ปล่อยผมไปเถอะทุกคน มาก็ยิงอ่ะ กระสุนหมดทำไงดีวะเนี่ย มีดก็ไม่มีเอ้า ชิบหายแล้วโดนยิงจากข้างหน้า อู้ระเบิดมาอีกแล้ว7 นาทีแล้ว โอ้ยอย่า นะ ชิบหายละกระสุน เริ่มน้อยไปทุกทีเลย ไม่ตัวนี้ไม่ตายได้ยังไง ทุกคนแย่ละ ตอนนี้กระสุนของผมเหลือ17 นัดสุดท้าย ชิบหายแบบโคตรชิบหายอะ ชิบหายคือกระสุนหมดครับ ผมต้องทำยังไงดี ผมก็คิดไม่ออกผมต้องปิดไฟฉายไหม เอ้ยผมยังไม่โดนโอ้ my god 2 นัดที่ยิงเข้าไปนี่คือโคตรเปลืองกระสุน ตอนนี้เราเหลือกระสุนแค่14 นัด ผมจะทำยังไงดี หนีออกจากตรงนี้ได้ปะวะ หมายถึงหนีไปเลยอะ13 นัดแล้ว เราเล่นเวลาตั้งไกล แต่ไม่มีหน่วย support มาช่วยเราเลย10 นัด ชิบหายละ We got a Black Hawk down. Oh my no. โอ้เรียบร้อย เมื่อกี้เราโดนอะไรไม่รู้แต่เท่าที่รู้คือแม่ง น่าจะโดนอะไรไม่รู้ <laughs> เรายื้อสุดกำลังแล้ว โอ้ไม่โอ้โห
When you go to war
เมื่อกี้น่าจะเป็นรูปครอบครัวฮะ
you have a great illusion of immortality.
โอ้ my god
Other people get killed.
ผมสามารถยื้อเวลาแบบนานที่สุดเท่าที่จะนาน ไปได้ครับเพื่อรอหน่วย
You better reminded
support แต่เราตกในดงอย่างนี้ผมว่า
Comes that
<laughs> ไม่น่ารอดครับ โอ้
you know it can happen to you too.
my god โคตรสนุกครับโซโล่โอเคครับท่านผู้ชมถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดติดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับที่รับชมจนจบด้วยนะครับขอบคุณครับ thank you.